ทุกคนวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้เอวกางเกงยีนอย่างดีนะ ลูกค้าซื้อมาจากสหรัฐอเมริกาเป็นของ Calvin Klein ครับ made in Bangladesh ครับลูกค้ามารับของไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือแก้เอวอย่างดีนั่นเองนะครับการรื้อออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปงานสไตล์ช่างหนึ่งครับทำไงก็ได้ให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดเก็บเข้าไปประมาณ สอง นิ้วนะครับแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็มีการตัดต่อปลายขานะครับจริงๆสองตัวนะมันตัดต่อปลายขาสองตัวแล้วก็เก็บเอวหนึ่งตัวนั่นเองครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละจัดให้ครับ งานที่หนึ่งก็คือเนี่ยทำแบบซ้ำๆแบบนี้ทุกวันนะครับก็คือมีความชำนาญชำนาญนะงานสไตล์ที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้เอวเกิดขึ้นการตัดต่อปลายขาก็จะเน้นตะเข็บแบบอ้วนๆคมๆเข้มๆแจ่มๆนะครับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยแอดไลน์ติดต่องานได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ยินดีให้บริการทั่วประเทศนะครับส่งตัวอย่างมาด้วยก็ได้หากต้องการแก้ทรงกางเกงหรือเสื้อยีนตัวไหนนะครับจัดให้หล่อๆเลยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย